ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะสำหรับการปฏิบัติ ถ้าเราไม่รู้สึกตัวใจลอยตลอดเวลา เราปฏิบัติทำไม่ได้จริง อย่างเราไปนั่งสมาธินะใจเคลิ้มเคลิ้ม ลืมเนื้อลืมตัวไม่มีสติ ไปนอนซะดีกว่าเสียเวลานั่ง เราต้องพยายามรู้สึกตัวให้ได้เรื่อยๆศัตรูของความรู้สึกตัวก็คือความไม่รู้สึกตัวความหลงความเผลอ ใจของเราก็จะเผลอทั้งวัน เห็นคนเดินมาเราไปดูเขานะเราก็เผลอไปดู ได้ยินเสียงอะไรนะเราตั้งใจไปฟังนะเราก็เผลอไปฟังได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสทางกายนะใจเราก็เผลอไปรู้สิ่งที่มาสัมผัส ใจเราคิดเราก็เพลินไปกับความคิด คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าเราหลงอยู่ ในโลกไม่มีคนรู้สึกตัวนะนอกจากคนที่ได้ฝึก เกือบทั้งหมดก็คืออยู่กับความหลงเกิดมากับความหลง ดำรงชีวิตอยู่กับความหลงแล้วก็ตายไปพร้อมๆกับความหลง สังสารวัฏมันเลยไม่จบไม่สิ้นสักที มันก็เวียนว่ายตายเกิดไปด้วยกำลังของความหลง เราจะตัดสังสารวัฏนี้ให้ขาด ด้วยความรู้สึกตัวการรู้สึกตัวไม่ใช่การบังคับตัวเองนะ การรู้สึกตัวไม่ใช่บังคับตัวเองให้ใจอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ นักปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัตินะต่างกันนิดเดียว คนที่ไม่ได้ปฏิบัตินะเขามีตาเขาก็เห็นรูปมีหูเขาก็ได้ยินเสียงมีจมูกเขาก็ได้กลิ่น มีลิ้นเขาก็รู้รส มีร่างกายเขาก็สัมผัสความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งอะไรพวกนี้ มีสัมผัสนะมีใจเขาก็คิด นักปฏิบัติก็มีสิ่งเดียวกัน ถ้าเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ เหมือนคนที่ไม่ได้ปฏิบัตินั่นแหละ แต่คนที่ไม่ปฏิบัตินะพอตาเขาเห็นรูปนะเขาไปสนใจอยู่ที่รูปที่ตามองเห็น เวลาเขาได้ยินเสียงเขาไปสนใจกับเสียงที่ได้ยิน เวลาจมูกเขาได้กลิ่นนะเขาไปสนใจว่านี่มันกลิ่นอะไร กลิ่นนี้หอมกลิ่นนี้เหม็นถ้าเหม็นเหม็นนี่เหม็นแบบไหนเหม็นแบบขยะหรือเหม็นแบบ ซากสัตว์มาตายอะไรนะใจมันจะสนใจออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย หรือใจมันคิดเขาก็รู้เรื่องที่คิดบ้างไม่รู้บ้าง เวลาหลงคิดใช่ไหมบางทีเราก็คิดรู้เรื่องทีก็ไม่รู้เรื่องที่คิด เราต่างกับเขานิดเดียวนะ พอตาเราเห็นรูปเนี่ย แทนที่จะไปอยู่ที่รูปที่มองเห็นนะย้อนกลับมาที่กายที่ใจของตัวเอง อย่างเราเห็น คนที่เราเกลียดนะเดินมา ท่าทางจะมาเอาเรื่องกับเราจะมา ชกต่อยกับเราเนี่ย ใจเราเกิดโทสะเนี่ยเกิดโมโหแล้วไอ้คนนี้มันเกเร เรารู้ว่าใจเราโมโห ใจเรากลัวแม้มันถือมีดมาด้วยเรากลัวรู้ว่ากลัว เนี่ยเราต่างกับ คนที่ไม่ปฏิบัตินิดเดียวคนไม่ปฏิบัติเห็นคนถือมีดมาก็ไปมองเฉพาะคนที่ถือมีด มันไม่ย้อนเข้ามาอ่านที่ใจตัวเอง เวลาได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสทางร่างกายได้คิดนึกทางใจก็เหมือนกัน คนทั่วไปมันก็ออกไปข้างนอกนะ ไปสนใจอยู่ที่เสียงที่กลิ่นที่รสอะไรเงี้ย นักปฏิบัตินะหูเราก็มีเราก็ได้ยินเสียงเหมือนที่คนไม่ได้ปฏิบัติเขาได้ยินนั่นแหละ อย่างเราได้ยินเสียงเพลง เพลงนี้เราเคยฟังแม่เราร้องให้ฟังตอนเด็กๆนะ พอเราได้ยินเราคิดถึงอดีตนะ ใจเราก็คิดหวนไปหาอดีต รู้สึกมีความสุขนะ เราก็รู้ว่าใจเราหลงไปอดีตแล้ว ใจเรามีความสุขเกิดขึ้นเรารู้ว่ามีความสุข บางเพลงเราได้ยินเสียงนะเราอกหัก ได้ยินเสียงเพลงนะใจเราเศร้า เราก็รู้ว่าใจเราเศร้า เนี่ยคนที่อกหักนะได้ยินเสียงเพลงเศร้าๆนะยิ่งเศร้าหนักใหญ่ บางทีร้องห่มร้องไห้บางคนไปฆ่าตัวตายเลย เราต่างกับคนที่ไม่ภาวนานิดเดียวเองอะ เราได้ยินเสียงเพลงแล้วใจเราเศร้าเรารู้ทันว่าใจเราเศร้านะเนี่ยฝึกหัดรู้ย้อนกลับเข้ามาที่จิตใจของเราเอง แล้วเราจะเห็นว่าจิตใจของเรานั้นนะมันปรุงแต่งทั้งวัน เดี๋ยวก็ปรุงสุขเดี๋ยวก็ปรุงทุกข์เดี๋ยวก็ปรุงดีเดี๋ยวก็ปรุงชั่ว ย้อนกลับมาคอยอ่านที่ใจเรานะใจเราจะเปลี่ยนแปลงเสมอ เมื่อมีการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตใจเราจะเปลี่ยนแปลง ให้เรามีสติรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของจิตใจไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องยาก บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมหลวงพ่อสอนยากจังเลย ถ้าสอนให้ไปดูอะไรต่ออะไรนะไม่ยาก นะสอนให้ย้อนมาอ่านจิตใจตัวเองยาก มันจะยากยังไง มันไม่ได้ยากอะไรหรอกนะ อย่างใจเรามีความสุข เราก็รู้ว่ามีความสุขมันจะยากอะไร คนที่มันดูจิตใจตัวเองไม่ออกเพราะมันลืมมันหลง มันมัวสนใจของข้างนอก นะถ้าเราสังเกตใจของเราเรื่อยๆเราจะเห็นเนี่ยตอนนี้ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากที่จะรู้ นะตอนนี้ใจเราดีเป็นบุญเป็นกุศลหรือตอนนี้ใจเรามีกิเลสหน่อยนะไม่ใช่เรื่องยาก อย่างใจเรามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ย เรารู้ว่าตอนนี้กำลังโกรธนะรู้ซื่อๆรู้ง่ายๆอย่างเงี้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย คนทั่วไปมันละเลยที่จะรู้เท่านั้นเองไม่ใช่รู้ไม่ได้นะแต่ไม่สนใจที่จะรู้อย่างเวลาโกรธนะก็จะไปดูคนที่ทำให้โกรธ ไม่ได้มองตัวเองว่าใจกำลังโกรธอยู่ งั้นการปฏิบัตินะอย่าลืมคอยรู้สึกตัวไว้ เราก็อ่านจิตอ่านใจของตัวเองไปเรื่อยๆ จิตใจเราก็จะพัฒนาเป็นลำดับลำดับไป นี่การอ่านจิตใจตัวเองนะเราต้องมีหลักที่ดี ก็คือจิตเราเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น อย่าไปดัดแปลงจิต จิตเรามันมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่ง ก็ให้มันคิดนึกปรุงแต่งไปไม่ห้ามนะ อยากคิดอะไรก็ช่างมันนะแต่รู้ว่ามันหลงไปคิดละ คอยรู้ทันเท่านั้นนะไม่ต้องไปห้ามมันห้ามมันก็จะเครียดใช้ไม่ได้ เมื่อจิตมันหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ไปเรื่อยๆไม่ว่ามัน กระทบอารมณ์แล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลให้รู้มัน อันนี้แล้วเรารู้ทันความปรุงแต่งของจิต